สรุปผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอสวนผึ้งตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 ถึงเดือนมกราคม 2568 ร้อยละการเบิกจ่ายณวันที่ 21 มกราคม 2568 คิดเป็นร้อยละ 45.98 โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 สกรระดับอำเภอสวนผึ้งได้มอบหมายให้สกรระดับตำบลทั้ง 4 แห่งดำเนินกิจกรรมจัดการเรียนการสอน และดำเนินตามนโยบาย 4 ส ของสำนักงานสกรประจำจังหวัดราชบุรีประกอบด้วยสวนสวยสวนครัวสมุนไพรสื่อและอุปกรณ์ และดำเนินกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ประกอบด้วย 1. โครงการส่งเสริมสุขภาพและกีฬาต้านยาเสพติดสกรระดับอำเภอสวนผึ้งดำเนินการเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2567 ณ สนามกีฬา บ้านห้วยแห้งหมู่ที่ 5 ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 2. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำเนินการเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านตะโกล่าง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 2. งานการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอสวนผึ้งร่วมกับสกรระดับตำบลบ้านหนังสือชุมชนห้องสมุดชาวตลาด และผ่านระบบออนไลน์ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่จำนวน 35 กิจกรรม โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 1,659 คน 3 งานการจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สกรระดับอำเภอสวนผึ้งได้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายการมอบของขวัญวันปีใหม่ กิจกรรมสคสปันสุขสนุกกับการเรียนรู้ประจำปี 2568 สถานศึกษาจำนวน 928 แห่งทั่วประเทศจัดกิจกรรมฝึกอาชีพ 9 อาชีพ 9 มงคลชีวิตสำหรับประชาชนที่สนใจโดยไม่มีค่าใช้จ่ายระหว่างวันที่ 21 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 โดยจัดฝึกอาชีพที่สามารถส่งต่อความสุขใช้มอบเป็นของขวัญในเทศกาลวันปีใหม่ได้จำนวน 9 อาชีพ สกรระดับตำบลทั้ง 4 ตำบลจัดทำหลักสูตรระยะสั้นการทำน้ำสมุนไพร 4 งานส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือภาคีเครือข่ายสกรระดับอำเภอสวนผึ้งเข้าร่วมกิจกรรมโครงการฝึกอบรมเยาวชนสมาร์ทฮีโร่รุ่นที่ 1 เพื่อลดอบายมุขในชุมชนประจำปี 2568 ณ ฐานปฏิบัติการชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 1205 สกรระดับอำเภอสวนผึ้งเข้าร่วมโครงการงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี 2568 โดยร่วมพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามยุวกาชาดไทยเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยครบรอบ 103 ปี ณ สนามกีฬากลางศูนย์กีฬากรมการทหารช่าง ค่ายบุรฉัตร ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสวนผึ้งได้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดราชบุรี เพื่อมุ่งพัฒนาส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในพื้นที่อย่างมีคุณภาพ